คนทักมาถามผมเยอะมากเลยนะครับ ว่าสายฟรีเล่นได้ไหม ผมตอบเลยนะครับว่าเล่นได้นะครับ แต่จะตามทันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าเกมมันมาไกลมากๆแล้วนะครับ ตามทันนี้คงยากนะครับ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสนะครับ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ สายฟรีก็เล่นได้นะครับ ไม่ต้องไปตามเขานะครับ <coughs> แต่ถ้าอยากให้ทัน patch นะครับ ทักไปในเพจเลยนะครับ ลิงก์ผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับ มี ID ขายนะครับ อยากได้อาชีพไหนก็จัดเลยนะครับนะ ตัวนี้ก็พันต้นๆนะครับบวก15ครบ ของโบราณครบนะครับ หมุดรูนอะไรครบทุกอย่างนะครับ มาดูสายฟรีแล้วกันนะครับ สายฟรีเริ่มต้นเลย ก็ต้องเป็นอาชีพนี้นะครับ sniper ที่ผมเล่นอยู่นี้นะครับ นี่ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ คืออาชีพสไนนะครับ นี่สไนนะครับ ก็น่าเพื่อนๆก็น่าจะต้องไป swift ตัวนี้นะครับ แล้วก็ฟาร์มไปนะครับ มันมีทั้งหมด มันจะมีคลาสอันนี้ไม่ได้นับคลาสนะ อันนี้เป็นอันแรกของมันเลยนะครับ เฮ้ย อันนี้ได้ไปคลาส1แล้วไปคลาส2คลาส3คลาส4มันจะมีทั้งหมด5คลาสนะ นี่คลาส5นะครับ แต่ถ้าจะเอาเรียกแบบสากลเลยนะครับ อันนี้คือไม่ได้นับนะครับ อันแรกเนี้ยไม่ได้นับ มานับอันนี้เลยนะครับ มานับอันนี้เลย 1 2 3นะครับ แล้วก็มานับอันนี้ไปคลาส4นะครับ นะ ถ้าจะเอาแบบสากลนะ ถ้าจะนับแบบเต็มๆก็น่าจะมาประมาณ5คลาสนะ ยุคแรก gen แรกๆนะครับ โอ้โห โคตรโหดนะ gen แรกๆ ไม่เหมือนปัจจุบันนะครับ ไม่ต้องไปอัพอะไรเลย <laughs> ปัจจุบันนี้น้อยจะจัดนะครับ มีคลาสเดียวเขาล่อเลยนะครับ เย็ดเข้ <coughs> ถ้าเพื่อนๆสมัครมาแล้วใช่ไหมครับ อันดับแรกเลยก็คือฟาร์มนะครับ ฟาร์ม แล้วก็ฟาร์ม แล้วก็ฟาร์มนะครับ ฟาร์มอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันจะลงดันอะไรไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยดันอะไรก็ลงไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราสตาร์ทเริ่มแรกอะมันจะลงดันอะไรไม่ได้เลยนะครับ เราฟาร์มก่อน ฟาร์มหาของก่อน ฟาร์มก็น่าจะได้วันละ 2-3M นะสำหรับอาชีพเริ่มต้นนะครับ ไอ้พวกที่มันบอกว่าฟาร์มวันละ 20M ก็คือเขาเอาตัวเทพไปฟาร์มแล้วนะครับ ส่วนตัวเริ่มแรกเราฟาร์มมันไม่ one hit หรอก ยิงหลายฮิตกว่าจะได้ ก็เก็บวันละ 2-3M ไปค่อยๆเล่นไปนะครับนะ ลงดันก็หาเพื่อนนะครับ หรือหากิวนะครับ กิวที่เขาแบบลงนะ ลงดันกัน เมื่อเราได้ M มาแล้ว เราก็ แล้วก็เอาเนี้ยแล้วก็ มาซื้อของในตลาด ทีแรกเลยอ่ะอย่าเพิ่งไปหาของโบราณนะครับ ถ้าไม่มีคนแบกนะ แต่ถ้ามีคนแบกดันนี้นะครับ นี่ ถ้ามีคนแบกดันนี้ อันที่สองนะ แต่เพื่อนๆต้องมีเลเวล160นะครับถึงจะลงดันนี้ได้นะครับ เพื่อหาเหรียญนี้ แล้วก็สุ่มของโบราณนะครับ สุ่มของโบราณ แล้วก็ดันนี้จะเป็นเสื้อคลุมรองเท้าแล้วก็ประดับอันนี้จะเป็นโล่กับเสื้อ นะครับสองดันนี้นะ ต้องรอให้160ถึงจะลงได้นะครับ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับจนทำยังไงก็ได้ให้เลเวลเพื่อนๆได้160ไวที่สุดนะครับหรือ150ก็ได้นี่มาลงดันนี้นะครับ150อันแรกเลยนะครับนี่อันนี้ผมทำคลิปไปแล้วนะ เนี่ย ลงดันเนี่ย อันนี้ใครๆก็ลงได้นะครับง่ายมากนะครับ นี่อันแรกเนี่ยไม่ต้องมีของไม่ต้องมีอะไรเลยนะครับ นะแต่มีแค่เวลก็พอนะครับเราจะได้อะไร ถ้า เราต้องมาลงอันแรกก่อนนะครับ ลงครั้งเดียวนะครับลงครั้งเดียวถ้าผ่านแล้ว พรุ่งนี้ก็หรืออาทิตย์หนึ่งนะ เฮ้ยมันไม่ได้นับเป็นอาทิตย์มันนับเป็นวันเลยนะครับอันเนี้ย ขอแค่เรามีเวลานะครับ stamina นะครับ stamina เยอะเท่าไหร่ก็กดได้ไม่จำกัดนะครับไม่มีจำกัดนะผมลืมนะครับต้องขออภัยด้วย ลงอันแรกเสร็จก็มาลงอันที่2นะครับ แล้วก็มาลงอันที่3ให้ได้อันที่3นะ อันแรกเราจะไม่ได้ตั๋วนะครับอันที่2นี่เราจะได้ตั๋วเดี๋ยวผมจะลงอันที่2เลยแล้วกัน อันที่2อันแรกอันที่2อันที่3เหมือนกันนะครับทุกอย่างเหมือนกันหมด แค่ระดับยากมันจะยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับไปเราลงผมจะไปอันที่2เลย สำหรับใครที่เลเวล150นะครับ ไม่มีของไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่เราลงด้านนี้ เราเสีย60นาทีนะครับ stamina นะ ลงครั้งหนึ่งเสีย60นาทีเราจะได้เหรียญนี้นะครับ ไหนอะ ผมมีไหมเนี่ยโอ้โหผมไม่มีเหรอเนี่ย เฮ้ยทำเป็นเล่นไปผมไม่มีเหรอครับนี่มีอยู่นี่ เหรียญนี้นะครับ มาดูกันว่า อันแรกเราจะได้เหรียญเท่าไหร่นะครับ เหรียญนี้ทำอะไรแลกนะครับ แลกของนะ มันจะได้แค่ประดับกับเสื้อแค่นั้นนะครับ มันจะได้แค่ประดับกับเสื้อนะครับอันตัวนี้นะครับ ดันนี้นะ และไม่ต้องใช้ของนะครับ ง่าย เห็นไหมมันจะเป็นตัวมอนของเราอย่างเงี้ยเราก็กด auto เลยนะครับ ผมกด auto ทั้งหมดเห็นไหมมันก็จะวิ่งไปเองนะครับ ง่ายไหม ง่ายครับ เห็นไหมเราก็จะเลือกเพิ่ม ให้เราแรงขึ้นนะครับ อันนี้คือผ่านแล้วนะครับ ไปอันที่2นะครับ ไหมง่ายจัดผมบอกเลยว่าง่ายมาก ขอแค่เพื่อนๆมีเลเวล160มาลงดันนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่ เล่นคนเดียวนะครับ เล่นคนเดียวไม่อยากเข้าคิวนะ เอา ไม่อยากเข้าคิวนะครับ เล่นคนเดียว ก็มาลงดันนี้ได้นะครับ ก็ไม่ต้องไปลงดันนะ ไม่ต้องไปลงดันในไอ้นี่ แล้วก็ได้ เหรียญแล้วอ่ะ แล้วกดได้รัวๆเนาะ กดได้ตลอดเลย ขอแค่มีเวลาแค่นั้น กดทุกวันก็ได้ ไม่ต้องฟาร์ม แล้วกดได้เงินด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะ ผมจะลงแค่1ครั้ง ให้เพื่อนได้ดูแล้วกันนะครับ ว่า มันจะได้อะไรบ้างนะครับ แต่ถ้าไปขั้น3อ่ะ มันจะได้เยอะมาก แม้เราไม่ต้องมีของเราปล่อยออโต้ไปเลยนะครับ แต่ต้องดูดีๆนะ บางทีมันก็เดิน โง่ๆแบบเนี้ยเห็นไหมมันไม่ตีเองอ่ะ <laughs> น่าจะบั๊ก เห็นไหมเมื่อผ่านแล้วเราก็จะมากดกล่องตรงนี้ จะมีกล่องขึ้นมา นี่ พอเรามากดปุ๊บ เห็นไหมเราจะได้หินตีบวก แล้วก็ของพวกนี้เอาไว้บวกด้วยนะครับ แล้วก็จะได้อันนี้มา4นะครับแต่ถ้าขั้น3มันก็จะเพิ่มเป็น8นะครับเย็ดเค เพื่อนก็ลงให้ถึงขั้น3นะ แต่ถ้าใคร ไม่แรงพอหรือตัวบางเกินไปก็ลงขั้นนี้มันก็กดได้เหมือนกันนะครับ กดได้ไม่จำกัดเลยนะครับ มันจะจำกัดแค่เวลาแค่นั้น ถ้าเวลาหมดก็จบนะครับ ก็กดไม่ได้นะ นี่เห็นไหม ส่วนอันสุดท้ายนี่มันจะเป็นอันใหม่แล้วนะครับ อันสุดท้ายเนี่ย อันนี้คือผมผ่านแล้ว อันนี้จะยากนะครับ อันนี้ เพื่อนๆต้องมีของแบบเยอะระดับหนึ่งนะ ถึงจะผ่านได้ ผมจะกดให้ดู เมื่อกดปุ๊บ เราจะได้ เห็นไหม เราจะได้สีม่วง อ๋อ มันไม่ได้8ครับ มันได้6นะ ต้องขอโทษด้วย อันนี้ถ้าเราผ่านน่าจะได้6ไม่น่าจะได้8 ผมน่าจะหลงอัน อันสีม่วงนี้ก็เป็น เสื้อคลุม แล้วก็รองเท้า แล้วก็ประดับ สีไอ ชมพูม่วงๆนี้นะครับ ส่วนสีเทาก็ มีแค่โล่ นี่เป็นของสไนที่เราต้องใช้ อันนี้คือเบสิกเลยนะครับสไน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นของสายตีใกล้กายภาพพวกวาพวกไซตามะพวกอันนี้ เห็นไหมเกาะมีครบนะครับ ไปลงได้นะครับ สำหรับสายฟรีนะครับ ขอแค่เวลเท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่อยากลัดขั้นตอนไปของโบราณเลยนะครับ เพราะว่ามันจะ end game นะของโบราณ แต่ถ้าใครแบบขี้เกียจลัดก็ใส่ของในตลาดไปก่อนก็ได้นะครับ แต่มันจะเสียเงินเปล่าๆนะ เพราะว่าเราต้องยังไงเราต้องใช้ของโบราณอยู่แล้ว นะครับ มันก็ต้อง นะ มันต้องมีอ่ะของมันต้องมีอ่ะครับ มาเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ